บรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย เวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอให้โปรดรับฟังจรณะสิบห้า คำว่าจรณะแปลว่าความประพฤติ ที่พวกเราจะต้องประพฤติปฏิบัติกันเป็นประจำ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วแล้วก็จะปล่อยทิ้งไป หรือว่าจะถือว่าจรณะสิบห้านี้ เป็นจริยาที่พระอริยเจ้าจะต้องปฏิบัติแต่ฝ่ายเดียวก็หาไม่ได้ ความจริงจรณะสิบห้านี้เป็นจริยาที่พวกเราจะต้องปฏิบัติเพื่อความก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราตั้งใจอุปสมบทบรรพชาเข้ามาในพระพุทธศาสนา หรือว่าบรรดาท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่ตั้งใจเสียสละความสุขที่อยู่ในการครองเรือน เข้ามาปฏิบัติสมณธรรมในพระพุทธศาสนา จิตที่มุ่งหวังปลายทางจริงๆนั่นก็คือพระนิพพาน ถ้าหากว่าเราจะไม่อยู่กันอย่างชนิดที่เรียกว่าทำอะไรก็เป็นไปตามแค่อุปนิสัย อย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะขาดทุนมากเกินไป เพราะว่าคำว่าอุปนิสัยบางทีก็มีนิสัยเลวบ้างมีนิสัยดีบ้าง ถ้าเราพอใจในด้านนิสัยดีก็ถือว่าพอทุนหรือว่ามีกำไร ถ้าเราพอใจในด้านที่มีนิสัยเลวก็หมายถึงอเวจีมหานรก นับอีกเป็นแสนกัปกว่าจะกลับเข้ามาเกิดเป็นคนได้ก็ถือว่าเป็นการขาดทุนใหญ่ ฉะนั้นความมุ่งหมายของบรรดาท่านทั้งหลายที่อยู่ในเขตของพระรัตนตรัย จะเป็นพระเป็นเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ก็ควรจะมีคติเป็นอันเดียวกันคือเราทำเพื่อหวังพระนิพพานเป็นสำคัญ สำหรับวันนี้ในจรณะความประพฤติ สำหรับความประพฤติห้าอย่างนี้เป็นบทบัญญัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนให้ทำ โดยเฉพาะข้อต้นศีลสมถะได้ผ่านไปแล้ว วันนี้ก็ว่ากันที่ข้อที่สองคืออินทรีย์สังวร คำว่าอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ สังวรนี่แปลว่าระวัง คือระวังส่วนที่เป็นใหญ่ในร่างกายของเรา คำว่าเป็นใหญ่ในที่นี้ก็ได้หนึ่งตาเป็นใหญ่ในการเห็นรูป หูเป็นใหญ่ในการฟังเสียง จมูกเป็นใหญ่ในการสูบกลิ่น ลิ้นเป็นใหญ่ในการรับรู้รส กายเป็นใหญ่ในการสัมผัส ใจเป็นใหญ่ในความรู้สึก ที่เขากล่าวว่าใจเป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ผมขอพูดว่าใจเป็นใหญ่ในความรู้สึก เพื่อความรู้สึกนึกคิดนี่เป็นเรื่องของใจ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งให้ระวังก็หมายความว่าตา ระวังตาในขณะที่เห็นรูป เราก็ควรจะพูดกันเป็นสองชั้นด้วยกัน เป็นชั้นของโลกีวิสัยและชั้นของโลกุตระ อันดับแรกจะขอพูดในชั้นของโลกีวิสัย ชาวโลกควรระวังตา ขณะที่ตาเห็นรูปรูปสวยหรือรูปไม่สวยรูปเป็นที่พอใจหรือเป็นที่ไม่พอใจ กงจงอย่าทำอารมณ์ใจให้มันเกิดความชั่ว ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่ารูปบางทีที่เราไม่พอใจเป็นที่ไม่พอใจของเราก็เกิดจากการรังเกียจนี่ไม่ถูก เพราะภาวะของรูปไม่มีสาไม่มีใครสามารถจะสร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้อย่าไปนั่งตำหนิติเตียนเขาได้อาการที่รูปเขาไม่สวย จะเป็นรูปคนจะเป็นรูปสัตว์รูปวัตถุก็ตาม นี่จงระวังตาอย่าทำตาให้เป็นตาหาเรื่องในการในการมองดูรูป ไม่ใช่เกิดความเร่าร้อน หูเวลาที่ดีฟังเสียง เสียงคนพูดเสียงนกร้องเสียงสัตว์ร้องเป็นที่พอใจหรือไม่พอใจ ตามทัศนนิยมของเราก็จงอย่าสนใจ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเสียง ถ้าเราไปสนใจเข้ามันจะเกิดเป็นอาการขึ้นเครื่องเสียดแทงจิต ก็ถือว่าเขาพูดเพราะหรือไม่เพราะเป็นเรื่องของคนดีหรือคนชั่ว เสียงที่ฟังมาเพราะหรือไม่เพราะมันเป็นสภาวะของเสียงปล่อยมันไป อย่าหูไปหาเรื่องกับเสียง ถ้าหูหาเรื่องกับเสียงเราก็ไม่มีความสุข เอาตาไปหาเรื่องกับรูปเราก็ไม่มีความสุขชาวโลกที่หาความสุขไม่ได้ก็เพราะว่าไม่ระวังในเรื่องตาเรื่องหูเป็นต้น นี่เรื่องจมูกมีใหญ่ในการดมดมกลิ่น ความจริงจมูกมีไว้สำหรับสัมผัสกับกลิ่น กลิ่นเหม็นก็ดีกลิ่นหอมก็ดีมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ตอนนี้เราจะเอาจมูกเข้าไปหาเรื่องกับกลิ่น ถ้าบังเอิญเดินใกล้ใครเขากลิ่นตัวไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจเราเราก็หลีกเลี่ยงไป อย่าใช้ปากให้เป็นปากเสีย ไปนินทาว่าร้ายติเตียนกลิ่นของเขาหรือว่าจะแสดงมาทางกายเป็นที่รังเกียจอันนี้ไม่สมควรจะเป็นเหตุสร้างความทุกข์ สำหรับลิ้นเป็นเครื่องสัมผัสกับรส รสอาหารที่เราบริโภคคนปรุงเขาตั้งใจปรุงด้วยดีตามความพอใจที่ว่าดีเลิศแล้วจึงเอามาให้เรากิน แต่ว่าบังเอิญมันไม่ถูกลิ้นของเราเป็นรสที่เราไม่พอใจก็อย่าไปนั่งนินทาว่าร้ายกล่าววาจาเสียดสีเขาจะเป็นภัยมีความเดือดร้อน อันนี้จงระวัง สำหรับกายที่มีสภาวะเป็นใหญ่ในการสัมผัส วัตถุบุคคลหรือว่าสัตว์ที่เราสัมผัสจะเป็นที่ถูกใจเราเสมอไปนั้นไม่ได้ จะดีหรือไม่ดีก็ไม่ควรจะตำหนิติเตียน ควรถือว่าสิ่งที่เราสัมผัสนั้นมันเป็นโลกีวิสัยที่เกิดมาได้มาเกิดมาแล้วไม่มีสามารถที่มีใครดัดแปลงแก้ไขได้ สำหรับอารมณ์ใจเป็นผู้เป็นเจ้าอารมณ์ ความจริงใจนี่เป็นนายใหญ่ คนเราจะเลวหรือจะดีก็อยู่ที่ใจ ถ้าใจดีเสร็จแล้ว ตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดี มันก็ดีหมด ถ้าใจเลวเสร็จแล้วตาก็เลวมองก็มองอย่างศัตรูกัน ถ้าฟังก็ฟังอย่างศัตรูฟังศัตรู จะสัมผัสก็สัมผัสแบบศัตรูสัมผัสถ้าได้ได้กลิ่นทั้งๆที่เขามีกลิ่นหอมเราก็รังเกียจเพราะจิตมันเป็นศัตรู นี่รวมความว่าการระวังอินทรีย์หกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราจะระวังกันจริงๆก็ควรระวังที่ใจ นี่ว่ากันโดยธรรม เมื่อกี้พูดถึงทางโลกโลกนิยมรูปสวยถ้ารูปไม่สวยฉันไม่ชอบใจ นิยมเสียงเพราะแต่เสียงไม่เพราะฉันไม่ชอบใจนิยมกลิ่นหอมแต่กลิ่นฉันไม่ไม่หอมฉันไม่ชอบใจอย่างนี้เป็นต้น แต่ความจริงอารมณ์ของชาวโลกเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความโง่หาความฉลาดไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราว่ากันถึงธรรมะ เราก็มาจับจุดกันที่ใจ ระวังใจเสียตัวเดียว ใจจงรู้ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีการสัมผัสก็ดี ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ รูปที่ไหนจะมีความเที่ยงบ้าง ความสวยของรูปมันสวยได้กี่นาที มันก็ก้าวเข้าไปสู่หาความเศร้าหมองก้าวเข้าไปสู่หาไปสู่หาความทำลายตัวเอง ก้าวไปสู่หาความพัง รูปผ่านตาแล้วก็แล้วกันไปอย่าสนใจในรูป สำหรับเสียงก็เหมือนกันที่เรานิยมว่าเสียงเพราะถ้าเสียงเพราะเรานิยม เสียงอันไหนแล้วที่ชาวโลกีวิสัยจะเห็นว่าเพราะ เพราะจริงๆไม่มีวันนี้ชอบเสียงอย่างนี้แต่วันรุ่งขึ้นเสียงอย่างนั้นมาแกอาจจะไม่ชอบ นั่นเพราะอะไรเพราะใจมันไม่ดี ฝ่ายธรรมะเห็นว่าเสียงก็ดีมันเป็นของไม่เที่ยง เสียงเพราะพูดแล้วก็ได้ยินแล้วก็หายไป เสียงไม่เพราะได้ยินแล้วมันก็หายไป แต่ที่เป็นก้องอยู่ในใจก็เพราะใจมันเลวไปเอาเสียงทั้งหลายเหล่านั้นมาขังไว้ในใจ จงมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือจะชั่วไม่ใช่เพราะเสียงของชาวบ้านไม่ใช่ว่าเสียงของคนอื่น เราจะดีจะชั่วได้เพราะอาศัยและรักษากำลังใจของเราดีไม่ยินดีในร้ายในรูปในเสียง ทั้งกลิ่นและรสและสัมผัสก็เช่นเดียวกัน ขอพูดสั้นๆว่าอินทรีย์สังวร จงระมัดระวังตาอย่าติดในรูป นี่ว่ากันโดยธรรมะ จงอย่าเห็นรูปว่าเป็นของเที่ยงจงอย่าเห็นรูปว่าเป็นของดี ใช้ปัญญาเข้ามาสอนใจว่ารูปนี้มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ รูปเต็มไปด้วยความสกปรก รูปก้าวเข้าไปหาความทรุดโทรม รูปมีความสลายตัวไปในที่สุด จะไปยึดถือจะไปต้องการอะไรกับรูป จะรูปผู้หญิงรูปผู้ชายรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ตามจงอย่าสนใจ อย่าติดใจในรูปแม้แต่เสียงกลิ่นรสก็เช่นเดียวกัน ด้วยการสัมผัสก็เช่นเดียวกันทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรถาวรเสียงผ่านประสาทหูแล้วก็หายไป ผ่านไปแล้วเราจะเรียกเสียงนั้นกลับคืนมาอีกไม่ได้ได้เห็นว่าเสียงมันสลายตัวเร็ว กลิ่นก็เช่นเดียวกันสัมผัสประสาทจมูกแล้วมันก็หายไป เจ้ารสก็เหมือนกันรสนี่เป็นเรื่องสำคัญใหญ่ คนเลวกันคนลงอบายภูมิเพราะรสนี่มาก มากกว่าอย่างอื่นติดรสอย่างนั้นติดรสอย่างนี้แต่ความจริงรสทั้งหมด ปรากฏว่ามาผ่านปลายลิ้นรู้สึกรสถึงกลางลิ้นรู้สึกรสพอเลยลิ้นกลางเลยกลางลิ้นไปแล้วไม่รู้สึก เป็นว่าของที่มีรสดีหรือรสชั่วประการใดก็ดีก็ไม่มีสภาวะจีรังยั่งยืน มันเลี้ยงกายไม่ได้นานมันห้ามกายแก่ไม่ได้มันห้ามกายป่วยไม่ได้มันห้ามกายตายไม่ได้จงอย่าติดในรส ถ้าเราจะกินอาหารก็พึงคิดว่ากินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะกินเพราะการติดรสอาหาร การสัมผัสก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสัมผัสระหว่างเพศเป็นปัจจัยของความทุกข์ และการสัมผัสก็ไม่มีการทรงตัวสัมผัสวันนี้ดีสัมผัสพรุ่งนี้อาจจะไม่ดี แต่การสัมผัสนี้ไม่ได้ช่วยให้เราไม่แก่ไม่ได้ช่วยให้เราไม่ป่วยไม่ได้ช่วยให้เราไม่ตาย ไม่ได้ช่วยให้เรามีสุข ผู้ที่ติดในการสัมผัสเป็นผู้ดึงเอาความทุกข์เข้ามาประจำใจอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าการระวังอินทรีย์ก็คือระวังใจนั่นเอง ไม่ต้องไปนั่งระวังอย่างอื่นรวมระวังใจที่เราของเราอย่างเดียวใช้ได้ ถ้าใจดีอย่างเดียวมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทั้งรูปเสียงกลิ่นรสหรือสัมผัส ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นของดีมันเป็นของเลว ทั้งนี้เพราะว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็มีการเสื่อมไปแล้วก็มีการสลายตัวเป็นที่สุด ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราอย่างจริงจัง ถ้าเราไปติดในรูปติดในเสียงติดในกลิ่นติดในรสติดในสัมผัสก็แสดงว่าเราเป็นคนโง่ อารมณ์ของเราจมดิ่งอยู่ในด้านของอวิชชาคือไม่รู้ความจริง สภาวะอย่างนี้จะเป็นชายหรือหญิงภิกษุและสามเณรก็ตามถ้าติดอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็นั่น หมายความว่าเราเป็นผู้ขาดทุน เกิดมาเป็นคนแล้วต้องกลับไปเกิดในนรกใหม่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์ใจที่จิตอยู่ในติดอยู่ในสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เป็นสภาวะจิตที่เต็มไปด้วยความมัวหมอง ถ้าพอใจในรูปสวยถ้ารูปสวยสลายตัวไปจิตใจก็ไม่สบาย เพราะเสียดายในรูปพอใจในเสียงเพราะถ้าเสียงหายไปจิตใจก็ไม่สบายเพราะเสียดายในเสียง พอใจในกลิ่นหอมถ้ากลิ่นนี้สลายหายตัวไปก็เสียใจใจไม่สบายเพราะเสียดายในกลิ่น ถ้าพอใจในรสรสที่ผ่านสลายตัวไปวันหลังหาไม่ได้จิตใจกระวนกระวายมีความกุ้มเพราะเสียดายในรสใจก็เศร้าหมอง ถ้าพอใจในการสัมผัสอาการอย่างนั้นถ้าไม่ปรากฏอีกจิตใจก็กระวนกระวายมีความเศร้าหมองใจมีความหนักใจ มีความเป็นทุกข์ใจมีความกระวนกระวายอย่างนี้จิตเศร้าหมอง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขาก่อนจะตายถ้าจิตเศร้าหมองแล้วก็ไปสู่ทุกติ เป็นอนุว่าอินทรีย์สังวรของบรรดาท่านทั้งหลายจงระมัดระวัง เพราะมันฆ่าความดี ฆ่ากันมาซะมากแล้ว คนที่บางทีเราเห็นว่าท่าทางจะดีจะเป็นผู้ประเสริฐได้ แต่บางท่านก็ไปติดในรูปรูปดึงไปสู่อบายภูมิ บางท่านก็ติดในเสียงเสียงดึงไปสู่อบายภูมิอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพโยคาวจรทั้งหลาย จงเป็นผู้ระมัดระวังในตาหูจมูกลิ้นกายและใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งระวังใจเป็นสำคัญ ถ้าควบคุมใจเส้นได้แล้วตาเรามีเรามีตาก็คล้ายกับตากระทู ดูสิ่งทั้งหลายทั้งหมดรู้สภาวะความเป็นจริงไปหมดว่ามันไม่จีรังยั่งยืนไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดีอย่างนี้เป็นต้น นี่ข้อดีสามในจริยาที่เราจะพึงปฏิบัติกันองค์สมเด็จพระพักวันทรงกล่าวว่าโภชเนมัตตัญญุตา โภชเนมัตตัญญุตาแปลว่ารู้ความพอดีในการกินอาหาร คำว่าพอดีในการกินอาหาร ไม่ละโมบโลภมากเกินไป การกินรู้จักประมาณในการกินดูว่าคนมากและคนน้อยอาหารมากหรืออาหารน้อย พอยเนมัตตัญญูตานี่จะไปลงท้ายมันเข้านะ พระนักธรรมเณรเด็กๆก็เคยล้อกันบอกโภชเนมัตตัญญูตากละ หมายความว่าไม่รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารติดในรสอาหาร ไม่รู้จักประมาณในการกินคนมากของน้อยก็ตะปุมตะปามถ้ากินก่อนก็ไม่ได้มองคนข้างหลัง อย่างนี้เป็นความเลวของท่านผู้กิน แล้วบางที เวลาจะบริโภคอาหาร ใช้มือจ้วงลงไปแสดงถึงความสกปรกโสโครกมีจริยาไม่น่ารัก เป็นคนรุ่มร่างไร้จริยาอย่างนี้ก็ไม่รู้จักประมาณในการกินเหมือนกัน และการกินนี่ก็มีหลายเรื่องจงอย่าติดในรส คำว่าติดในรสก็หมายความว่าถ้าไม่มีรสอย่างนี้กินไม่ได้เราต้องกินอย่างโน้นเราต้องกินอย่างนี้ อาหารอย่างนี้จึงจะเหมาะสำหรับเราอาหารอย่างโน้นจึงจะเหมาะสำหรับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโยคาวจรทั้งหลาย นอกจากจะติดในการกินแล้วก็จงอย่าติดในภาชนะสำหรับใส่ของกิน เรื่องภาชนะนี่ก็เหมือนกันชาวบ้านรู้สึกว่าจะยุ่งมาก มีพระระดับนั้นมาต้องใช้ภาชนะอย่างนี้พระระดับนั้นมาต้องใช้ภาชนะระดับนี้คนประเภทนั้นมาต้องใช้ภาชนะระดับนั้น เคยไปถามท่านจริงๆแล้วที่จัดให้ท่านท่านบอกว่าไม่สำคัญมันอยู่ที่มีอาหารหรือไม่มีอาหารเท่านั้น ชีวิตจะทรงอยู่ได้ไม่ใช่อยู่ที่ภาชนะรองรับว่ามันเป็นของมีค่า ชีวิตจะทรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยอาหารมันมีเพื่อการบริโภคไม่เป็นโทษกับร่างกายมีคุณมีประโยชน์กับร่างกาย นี่การบริโภคอาหารต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลายสำหรับพระเป็นต้น ก่อนที่จะฉันอาหารต้องพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเสียก่อน จงระมัดระวังเรื่องนรกให้มาก พระไม่ใช่คนคนก็ไม่ใช่พระ คนมันแปลว่ายุ่งพระแปลว่าประเสริฐ สำหรับสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ท่านก็มาปฏิบัติพระสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาที่เรียกกันว่าเจริญพระกรรมฐาน ท่านให้นามคนประเภทนี้ว่าพระโยคาวจร รวมความว่าเราก็เป็นพระเหมือนกัน ฉะนั้นก่อนที่จะกินอาหารเข้าไปนะต้องพิจารณาเสียก่อน ว่าหนึ่งเราจะไม่ติดในรสอาหาร สองจะไม่กินเพื่อความอ้วนพี สามจะไม่กินเพื่อความผ่องใสของผิวกาย สี่จะไม่กินเพื่อยั่วกิเลสให้มันเกิดขึ้นเพื่อสร้างอารมณ์ของกิเลส แล้วจะกินแบบไหน อารมณ์ที่เราต้องการจะกินนั่นก็คือเราต้องการกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น อาหารจะมีประเภทไหนจะดีจะเลวตามที่ชาวบ้านเขานิยมเราไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าอาหารประเภทนี้สามารถจะยังอัตภาพให้เป็นไปไหมเป็นโทษทางวินัยหรือเปล่า ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามไม่มีโทษทางวินัย และก็อาหารจะมีรสประเภทอะไรก็ช่าง กินได้กินสบายๆ เพราะว่าการกินเราต้องการยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นนี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งจงพิจารณาว่าอาหารทั้งหมดมีสภาวะมาจากพื้นฐานแห่งความสกปรก สัตว์ทุกประเภทที่ว่านำมาทำอาหารมันสกปรกทั้งหมด สกปรกอย่างไรก็ดูสิมันมีคาวมันมันมีขี้มันมันมีเยี่ยวไหมอันนี้ ไม่ต้องอธิบายกัน ถ้าคำว่าสกปรกเท่านี้ยังไม่รู้ก็จะไปนั่งเกิดเป็นคนกันอยู่ทำไม ปัญญาเท่านี้ไม่มีความจะคิดไม่มีความรู้สึกในคิดไม่สามารถพิจารณาได้แล้วก็รีบตายไปซะเถอะ ผักทุกประเภทพืชพันธุ์ธัญญาอาหารทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากความสกปรก เพราะว่าปุ๋ยทุกอย่างเขาสร้างขึ้นมาด้วยความสกปรก มันเป็นเชื้อให้พืชเกิดขึ้นอาหารของสัตว์ทุกประเภทก็สกปรกร่างกายของสัตว์ประเภททุกประเภทก็สกปรก ในมากแม้เมื่อเขารวมกันมาทำเป็นอาหารให้เราบริโภค มันก็สกปรกอีกไม่ใช่สะอาด เวลาหิวเรามองไม่เห็นความสกปรกเพราะความอยากมันมีมาก แต่พอกินอิ่มแล้วที่ความต้องการไม่มีแล้วรีบล้างปากรีบล้างมือถามมันล้างทำไมมันเหม็นเพราะมันสกปรก ที่จงพิจารณาว่าในเมื่อเรากินของสกปรกเข้าไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เข้าไปบำรุงบำเรอเป็นตัวเชื้อสร้างร่างกายให้ทรงอยู่ ร่างกายของคนของเราคนดีของบุคคลอื่นก็ดีก็เป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก เพราะมันเกิดขึ้นมาด้วยอำนาจเชื้อสายของความสกปรก พิจารณาอย่างนี้ทุกวันพิจารณาอาหารว่าสกปรก พิจารณาร่างกายของเราว่าสกปรก พิจารณาร่างกายร่างกายของบุคคลอื่นว่าสกปรกจนกระทั่งให้เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในร่างกาย อันนี้เป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงพระอนาคามีได้โดยไม่ยากพระบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับการแนะนำในด้านจรณะสิบห้าวันนี้ก็ได้ถึงข้อที่สามรู้สึกว่าเร็วหน่อย เวลาสำหรับที่จะแนะนำกันก็รู้สึกว่าหมดเสียแล้ว ต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ตั้งใจ เพื่อรับฟังคำแนะนำในการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัตินี้ปล่อยให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ปฏิบัติตามอัธยาศัยคือจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะนอนก็ได้จะเดินก็ได้แต่ใจคุมไว้ในด้านในความดีก็แล้วกัน